สวัสดีครับ กินข้าวบ้านตุ้ม Channel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูกรอบที่ไม่ต้องง้อแดดกัน ทำยังไงไปดูกันครับ เราได้หมูสามชั้นมาแผ่นหนึ่งนะครับ ก็น้ำหนักประมาณสองกิโล ก็มาแบ่งเป็นชิ้นละหนึ่งกิโล เพื่อที่จะ ง่ายต่อการทำ นำหมูสามชั้นไปต้ม ในน้ำประมาณ ครึ่งชั่วโมง เมื่อต้มเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอา มาแทงให้ทั่ว ยิ่งแทงมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันจะได้พองมากขึ้น เมื่อแทงทั่วแล้วเราก็จะมาบังเป็นริ้วๆไว้นะครับ เพื่อที่เวลาเราทอดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะหั่นง่ายขึ้น ถ้าเราไม่หั่นไว้เนี่ย มันจะหั่นยากมาก เพราะมันจะแข็งแล้วก็กรอบ จากนั้นเราก็ เอาหมูที่เราบังไว้เนี่ย ลงมาจุ่มในอ่าแช่ในน้ำส้มสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันพองสวย และก็ กรอบมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็หมักด้วยเกลือทั้งสองด้านครับ ทั้งด้านเนื้อแล้วก็ด้านหนัง การทาเกลือให้ทั่วเนี่ยจะเพิ่ม รสชาติ ให้หมูกรอบของเราด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปอบในหม้อทอดไร้มันนะครับ เอาด้านหนังขึ้นอบเป็นเวลา สี่สิบ นาทีด้วยไฟอ่อน ผ่านไป สี่สิบ นาทีก็ จะได้ หมูประมาณนี้นะครับ จะเริ่มมีตุ่มพองๆขึ้นมาบ้าง แต่ไม่มากนิดหน่อย แล้วหนังก็เริ่มแข็งตัว ฟังเสียงดูนะครับ ประมาณนี้ หลังจากอบเสร็จเราก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวก่อนนะครับ ค่อยเอาไปทอด ในการทอดหมูกรอบเนี่ย เราจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ ลองก้นกระทะด้วยอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้หมูกรอบสัมผัสกับพื้นกระทะโดยตรง วันนี้ผมใช้ตะเกียบ หักครึ่ง หลังจากนั้นก็ทอดด้วยไฟ อ่า กลางค่อนอ่อนนะครับ เอาด้านหนังลงทอดก่อน ทอดไปสักพักหนังก็จะเริ่มพองขึ้นเรื่อยๆนะครับฟังจากเสียงแล้วก็สังเกตจาก การระเบิดของน้ำมันเราก็จะเห็นละ เมื่อหนังหมูของเราพองแล้วกรอบได้ที่เราก็จะกลับมาทอดอีกด้านนึงนะครับ ในระหว่างที่เราทอดเนี่ยเราก็จะตักน้ำมันราดบนหนังหมูไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้กรอบมากขึ้นแล้วก็ ให้สีมันเข้มขึ้นมันจะได้มีความสวยงาม ทอดเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้หายร้อนแล้วก็ค่อยหั่นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับหมูกรอบของเราฟังเสียงเป็นไง กรอบไหมครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้นะครับรับรองว่า จะมีเมนูเด็ดๆมาให้ชมอีกแน่นอนสวัสดีครับ